ขนมจีนน้ำยาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมจีนน้ำยาใต้สูตรลัดสูตรง่ายๆ เครื่องแกงของแนนก็คือ ได้เป็นเครื่องแกงคั่วกลิ้งนะคะทุกคน แนนเอามาด้วยจากเมืองไทยค่ะสองซอง วันนี้ทำไปหนึ่งซองแล้วค่ะ กะทิกล่องซื้อที่นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาอ่ำปลาแมคเคอเรลบดค่ะ เขาเอาไว้ทาขนมปัง ได้มาจากโปรตุเกสค่ะ ขนมจีนใช้เป็นเส้นแห้งนะคะ ทุกคนซื้อที่นี่เช่นกันค่ะ เอามาต้มไม่นานค่ะ ประมาณ สิบ นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ เครื่องแกงของแนนนะคะ ขอให้เป็นเครื่องแกงใต้นั้นก็ได้แล้วค่ะ แต่ที่ไม่ใช่แกงส้มนะคะ ถ้าจะให้ดีให้ที่แบบแนนชอบเลยก็เป็นน้ำยาไก่นะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นปลาแมคเคอเรลค่ะ ปลาทูตัวเล็กๆที่เขาเอามาบด ผัดกะทิกับเครื่องแกงให้หอมค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วก็เพิ่มน้ำเพิ่มกะทิต้มไว้ค่ะ ใส่ใบมะกรูด ส่วนการปรุงของแนนจะมีแค่ผงนัวแล้วก็น้ำปลานะคะทุกคน ไม่มีกะปิหรือว่าน้ำปลาร้าก็ไม่มีค่ะ ปกติที่แนนทำแนนจะชอบใส่น้ำปลาร้านะคะ เพิ่มความนัว บางคนเขาก็บอกให้แนนใส่กะปิ แต่แนนคอลูกอีสานค่ะ ชอบเป็นทางปลาร้ามากกว่า ระหว่างทำทำก็มีคนมาคั่นรายการค่ะทุกคน เขาเพิ่งไปช็อปมา แอบไปช็อปไม่บอก แต่ซื้อไอ้ลูกมะเดื่อยักษ์มาฝากแนนด้วยนะผักที่แนนได้มาทานเป็นเครื่องเคียงวันนี้ก็จะเป็นแตงกวาค่ะ แล้วก็กระถินได้มาจากร้านเอเชียค่ะทุกคน แทนแท
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
นน่าทานไหมคะทุกคนจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทานข้าวนอกบ้านค่ะ
ถ้ามีถั่วงอกกับถั่วฝักยาวจะอร่อยมากเลย เอาออกมานั่งทานที่สวนหลังบ้านฟังเสียงนกชมดอกไม้ค่ะมีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แนนใส่กะทิไปกล่องเล็กนั่นน่ะหนึ่งกล่อง แล้วก็ยังมีกล่องจิ๋วอีกนะคะหนึ่งกล่อง ที่เหลือใส่ช่อง freezer ไว้ค่ะทุกคน แนนจะเอาไปอ่าทานที่โคโลนค่ะ จะเข้าไปเยี่ยมร้านซะหน่อยอาทิตย์หน้า อิ่มแปร่เลยค่ะวันนี้หลายแคลอรี่เหมือนกันนะ เพราะว่ากะทิก็หืมเข้มข้นค่ะทุกคน ใส่น้ำนิดเดียวเองที่เหลือกะทิล้วนๆ ทำอาหารไม่ต้องคิดมากนะคะทุกคน ใส่อะไรก็ใส่ใส่ลงไปค่ะ ตามที่เราชอบ ตบท้ายด้วยลูกมะเดื่อค่ะ เป็นของหวานล้างปาก สวัสดีค่ะ